เอาขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ใส่หัวข่าเลยครับ ใส่หัวข่า ใส่หัวข่า นั่น เดือดคลั่งๆ เลยพี่น้องเออ อร่อยแหละ ที่หน้าตาแบบนี้ เป็นแรกนะพี่น้อง กินๆ น้องๆ พี่น้องเออ เป็นแรกที่อะ FC คนไหน พี่น้องคนไหนที่ว่าอยู่แค่ๆ มานะครับ มา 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 เป็นแรกท่านน้อง น้องกบ น้องกบ นะครับ หัวข่า หัวข่า หัวข่าอ่อนที่ผมคาดไว้เลยพี่น้อง ใส่เม็ดนี้ เพิ่มความหรอย เพิ่มความนัวพี่น้องเอ้ย ผมว่าหัวข่าอย่างน้อยไหม สักนิดหนึ่งได้ หายากอีตายเลย ยังแก่ๆ พี่ก็ไม่ได้ นี่นะ หัวข่าไปขุดตั้งแต่บ้านเรา ได้สัก 4-5 แห่งนี่ อ่อนทั้งปี ไอ้นี่มันซื้อมา 40-50 บาท แบบถมเดือนครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่ง นี่ครับพี่น้องเลย ไอ้นี่ดำๆ นี่ทำไมได้ตับมัน ตับมัน เละนะ เละน้องนะ ราดข้าวร้อนๆ มาตา เดี๋ยวเคี่ยวสักเดียวก่อนนะ ให้พอน้ำหัวข่าออก ผมก็ยกลงทีนี้ เดี๋ยวไปแลกกบต่อกันต่อ